สิ่งที่พี่พูดใน อี พี ที่แล้วอะเหล้าที่อยู่ในไหแล้วเอาหลอดดูดมันคือเหล้าอะไรพี่
อืม เขาเรียกว่าเหล้าอุ
เหล้าอุ
เหล้าอุ
ทุกวันนี้มัน negative มากคำว่าอุ
เออแต่ว่าจริงๆอะมันคือชื่อเหล้าของทางภาคอีสาน
อื
อืมเขาเรียกว่าเหล้าอุซึ่งมันเป็นเหล้าที่ทำจากข้าวเหนียวผสม
ม ข้าวเหนียว
ใช่ข้าวเหนียวข้าวเหนียวที่เรากินในกระติบนี่แหละ
อืม อืม
เขาเอามาหุงรวมกับแกลบแล้วก็เอาไปใส่ในไหใส่ยีสต์เขาเรียกว่าลูกแป้งให้มันเกิดการหมักข้างในเสร็จแล้วเขาก็ปิดเอาปูนโบกทับ
อืม ปูน
ใช่
คือใช้ปูนที่เราแบบใช้สร้างบ้านเลย
เออใช่เสร็จแล้วตอนที่เขากินอ่ะเขาก็ต้องกระเทาะออกเนาะเขาก็เปิดเสร็จแล้วเขาก็จะเติมของเหลวเข้าไปไม่ว่าจะเป็นน้ำเป็นโซดาเป็นเบียร์อะไรเงี้ยให้มันมีปริมาตรที่มากขึ้นกินได้นานขึ้นอะไรเงี้ย
คือนึกไม่ออกเลยว่ารสชาติหรือกลิ่นอ่ะมันจะเป็นยังไงอ่ะพี่ไอ้เหล้าอุ
อืม ก็คือข้าวเหนียวอะเวลามันย่อยอะมันก็จะได้น้ำตาลซึ่งมันก็ต้องหวานนำอยู่แล้วในการหมักอะมันก็จะมีความเปรี้ยวผสมอยู่ก็จะเป็นหวานนมเปรี้ยวเนาะแล้วก็ถ้าสมมติเราใส่โซดาใส่เบียร์มันก็จะมีความซ่ามากขึ้น
แล้วแต่เราจะ custom creative
ใช่ครีเอทีฟไปเลย
แล้วแต่บุคคลคือเป็นวัฒนธรรมไทยที่น่าสนใจมากเลยนะคะแต่ถ้าอยากรู้เรื่องสุราชุมชนและคราฟต์เบียร์ไทยมากกว่านี้เจอกันที่เมรัยไทยแลนด์วันที่
อืม
ยี่สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้ชั้น ห้า เอ็มสเฟียร์ค่ะ
เรารู้เปล่าว่านอกจากข้าวอะผลไม้ไทยอย่างอื่นอะก็มาทำเหล้าได้
เฮ้ยว่าไป
เฮ้ย
เฮ้ย
เราดูตอนหน้าครับ